มากินมากิน
วง
เร็วดิไอ้หนิง
ไหนวะยังหาแพนด้าไม่เจอเลย
มา
เออกูก็ยังหามันไม่เจอ
วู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 
ไอ้มอนเร็วสิ มอนเร็ว
ยังหาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยนี่
ไปเดินเข้าไปทางบ้านพลาน วง
เฮ้ยมัน
เร็ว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 
เร็วไว้กว่ามันเร็ว
ขึ้นอีกเดินขึ้นอีกเดินขึ้นอีก
เปิดกูสับสนมันเดี๋ยวลงมาตีแล้วแตกที่อะไรมั่วซั่วไปหมด
วงเร็ววงเร็วเร็วเต้าเร็วเต้าเร็วเต้า
เร็วเต้า
เต้าเร็วดิเต้า
ไอ้เต้า
ลง
เต้าวงดิเต้า
เร็ว
ลงอยู่
เหี้ยกูจะติด
วงมันมา
เดินขึ้นอีกเดินขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
อยู่แล้ว
วงเร็ววงเร็วเร็วเร็วดิ
มา
เร็วดิ
นั่นกูติดไอ้เหี้ยสลามขี้
กระจอกแท้
เอาหมดดิเหี้ย
โอ้กูว่าไปทำไม ว่าไปทำไม
หมดแล้วหลุดหมดแล้วน่ะ
ออกที่ออกที่
เฮ้ย
ออกมาออกมาออกมาเดี๋ยววงใหม่เดี๋ยววงใหม่ วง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 เร็ว
ริว
เร็วดิ
อ่ะ
เร็วดิ
อะไรตีอะไร
อ้าว ไอ้อาร์ตวงกู
อะไร วงเยี่ยมั่ว
ได้เหรอ
อาร์ตปั่นวงนั้นน่ะ
หนิง
อ้าวแล้ววงกูอยู่ไหน
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลักใหม่
ผูมาผูถอยมาผู
อ้าวควยตายติด
ติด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  ไอ้ก้อย
ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่
อะไรวะ
มันชุลมุนวุ่นวายแล้วมันจี้มัน
เวลาถอยหลังมามองไม่เห็นน่ะ
วงเร็ววงเร็ว
ไปหนิงแจ้งวงเขาแล้วมาโทษเขาอีก
ตายฮะ
อ่ะ
โอ้ย
มันไม่พูดแล้วมึงตายไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูติดที่
บ้องนานแล้วก็ตาย
เฮ้ยทับวงเร็วทับวงดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวลอมเดินลอมเดินลอมเดิน ลอมเดินลอมเดินลอมเดิน มึงเก่งจริงมึงเดินดิ
เดี๋ยวมาได้ เยี่ยมวงใครวะไม่ใช่
เหี้ยวงพวกเรามาแล้วมาแล้วเดินไปแล้ว
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวงทับวงเร็วเร็วเร็วทับวงดิทับวงดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ ฮะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เกือบติดหมด
กลางดิ
ลอมเดินลอมเดิน
มึงอะกลางสิ
มาเว้ยมาเว้ย
มามามาเตรียมวงเตรียมวงเตรียมวงวิ่งประจำวงเลย วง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 ดิวงดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไม่ได้จำวงกันเลย
เร็วไอ้อาร์ต
เอ้าติดมันอยู่ติดแล้วน่ะ
ติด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 
เอาติดคู่ไป เอาสะท้อนแดกไปเอาติดไปอีก เออติดสี่เลยติดห้า เอามึงเข้ามาติดหก
มันมันปั๊มอะไรวะ
เอาติดหกไปเลย
เออหมดสิยกตี้สรุปนี้
ไปไปไป เดินทางหนิงเดินทางหนิงเดินทางหนิง เดินเยอะเดินเยอะวงเลยวงเลยไวเร็วเร็วดิ
วัยรุ่นเร็ว
นั่นวงเดียวกับมันนั่นน่ะ
ไม่เห็นเลย
ติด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 
ไอ้เหี้ยอาร์ตกะโหลกว่ะมึงอะ
โหฟิวเลยฮะ
เฮ้ยยังไม่ได้ติดกะโหลกเลย หมดเลยหมดเลยหมดเลยควันคุ้งเลยกูยืนขึ้นเลย
เฮ้ยรอทับวงรอทับวง รอทับวงรอทับวง มาแล้วมาแล้วแล้วนี่วงนี้วงนี้วงนี้ดิ วงนี้ดิวงนี้ดิ
ดูดิมันด่า
เอ้ยถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
ควายติด
อยู่ไหนอยู่ไหนวง
รอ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 แทงวงก่อน
งดิ
ไอ้เหี้ยวงพวกเราเอง
โอ้เต้ายิงเฉย
มึงอะกลางสิมัน
มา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  เอาวงเฉียงเฉียงเร็ว
บลู
ไอ้เต้าไวเต
ไปไปบ้านทลานบ้านทลานไป
ฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยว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  เอาวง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  วงเร็ว
โอ้ยติดจี้
นี่กูเข้าไปกูติดเลยเนี่ยบอกเลย
มีจี้มาเนี่ยเหรอวะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไออาร์ตติดที่
ตารางดันลงมาแล้วนะ
อาร์ตถอยมาออกมาถอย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 ก่อนฟูฟูฟู มายัง เอาวงวงวง
อ้าวไหนวะ
ไหนวะ
วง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 
นั่นกูติดเลย
โอ้หมา
มันกลางแล้วมันไอ้นี่
กุยมาก
ไปเขาวงมึงไปวงมึง
เนี่ยมีไล่เลยนะ
ควยไม่น่าไปแก้อะ
อาร์ตถอยมาอาร์ตถอยมาอาร์ตถอยมา เตรียมวงใหม่อาร์ตเตรียมวงใหม่วงวงวง
ไม่ถึงว่ะ
ไปไปทางบ้านตลาดดีกว่า มันกระจอก วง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 
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเดินเดินไปเดินทางทางหนึ่งเดินไป ไปวงเร็วเร็ววง
มาดิมาดิมาดิเอาดิ
เดินอีกเดินอีกทางทางหนึ่งอีกวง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 ไปเร็ว
ยู
มาดิ
เออ
พบอีก
เออปิกลี่ติดไหม
มากูติด
ปิกลี่ไม่ติดวะ
กูไม่ติดกูโหดพอ
ทำไมไม่ติดวะหรือมันเยอะไป
จี้มันติดขากู
เดี๋ยวเตรียมเดินอีกนะเตรียมเดินอีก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 
มาดิมาดิ
วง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 เร็ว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 
ยู
ไว้ดิเร็วิ
มาด
เออเอ้ยเอ้ยติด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 
ไอ้ควายเอ้ยกะโหลก
เตรียมเตรียมเตรียมวงใหม่เตรียมวงใหม่เอาไปอาร์ตไปวงใหม่เร็วอาร์ตเร็ว
เร็ว
เร็วดิเออนั่นแหละ
เอาติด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 
ติดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมวงใหม่เตรียมวง
วงไม่เร็ว
ติดเลยวะ
ใหม่ อาร์ตไปวงใหม่เร็วอาร์ตเร็ว
เร็วอาร์ตเร็ว
ติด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 
เออนั่นแหละ อาร์ตระวังติด
จะอย่าไปคนโม่
โอ้ออกไม่ทันเลย กูจะไปไหนได้เนี่ยคนเยอะ
เตรียมวงใหม่เตรียมวงใหม่อาร์ตเตรียมวงใหม่อาร์ตวงเร็วอาร์ตวงเร็วเร็วเร็วดิ
เออ
เออนั่นแหละ
อุ้ยเยอะ
ลงไปทางอาร์ตลงไปทางอาร์ตอะอ้อมไปทาง อุ้ยติดเยอะว่ะ
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยอาร์ตอาร์ตระวังตาย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปไปอาร์ตวงอาร์ตวงดิ
เอา เอาดิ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 
แม่งจะแดกหลังกูแล้ว
นี่อาร์ตวงดิอาร์ตที่วงดิ
เฮ้ยใครวะ
มันไม่เด้งวะ
เฮ้ยผมติดมันติดมันติด
ไอ้เต้าไอ้เหี้ยมัวแต่วงไอ้อาร์ตแต่มึงอะ ไอ้สัส
ควายจริงๆเลย
ดูมันสลามันมาข้างหลัง
โหติดตรงนั้นเต็มเลย ว่าแต่มองไอ้อาร์ต
กูจะทำ
เฮ้ยมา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 
แล้วพวกกูก็ไม่มองด้วยกูมองใส่อาร์ตเพราะว่ามันติดอยู่ในวงจี้เยอะ
โอ้ มาไม่ดูข้างหลังเลยดูเลย
ไอ้ควายไม่ดูหลังตัวเองล่ะ
ดูไอ้ด้วย
ไอ้เหี้ยมันก็ดูไอ้อาร์ตกันหมดนั่นแหละ
เอ้ยแฟรี่แลนด์ยังไม่แก้เว้ยกูโหด
หมดเลยคุณธรรมกูเมื่อกี้
มาผู้
ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหกำลังไปได้สวยๆเลย
สลามบินมา
เออจะเหยียบไอ้คอสโม่อยู่แล้ว
เอาเอาเอา
ไอ้สัส
มึงจ่าเอากูเหยียบไปแล้วไอ้มอนไปไหนวะ
มอนไปไหน
ไอ้บอน
เอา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 
อะไร
อ้าวไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูไปตีบอสแม่งเลย
มันนี่
ไปไปไปทางบ้าน
สัตว์
เอากูไปไล่ฆ่าเข้ามาอยู่
สลามเอ้ยเดี๋ยวจี้สลามมา
ไม่บอสเกิดแล้วเหรอ
มาวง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 เลยวงเลยวงได้
ไอ้เหี้ยมาวิ่งให้ติดกู
เดินทางเต้าเดินทางเต้าเดินทางเต้า วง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 เต้าไปวงวงได้เลยเต้า
โอ้พี่กำลังสวยเลย
มาดิ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เอาละ
ข้างหลังผมวงโอ้วงสลามจี้เด้งแล้วเนี่ย
ฟ้าเข้า
เดินไปเต้าเต้าเดินไปเต้าเดินไป
เนี่ยมันติดที่ อุ้ยไอสัตว์จะติด
วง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 เร็ว
ติดฟ้า
ติดเลย
ติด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 
ติดที่ตัวนี้วะ ติดคู่เลย
ไม่โหดเลย
เฮ้ยจอมโจรมาแล้วอ้าวทำไมจอมโจร
แตก
ไหนอะ
ติดล่ะเฮ้ยแก้ดิแก้เร็วแก้ต่อ
ออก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 
ไปไหนอะ
ออกก่อนออกออกออก
ถอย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  มีใครตายปะ
ไม่มี
ไม่มีเว้ย
ทางผู้ทางผู้ทางผู้มาแล้วมา
ไอ้มันกินได้มาอีกแล้ว
วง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 
อาร์ตจะเดินวงเลย ไอ้อาร์ตมันจะกินมึงแล้ว
ออกมาอาร์ตออกมา ขยับวงมาทางอาร์ตวง
เร็วไว้ไว
เร็ว
โอ้โห
โอ
เฮ้ย้ อะไรวะ
เติมเดียว
ไอชิบหาย
กูฆ่าเองก็ได้ไอ้สัตว์ระวังติดจี้
ใครอยู่กิวหน้าแรกมาเข้ากิวเลย
ไม่เข้าเว้ยวอยไม่จบเว้ย
เดี๋ยวจะไปกินข้าว
เออเดี๋ยวรับเองไม่เป็นไรลองกิวตัวปิง
โอเค
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูเสียชีวิตแล้ว
รับไปก่อนนะเดี๋ยวนี้ไปกินข้าวเดี๋ยวกลับมาตั้งฉายา
ไม่รับ ไป
เออ
ไม่รับก็ลุกสิ
ไอ้ยา
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
นี่มึงหยอดกูเหรอเดี๋ยวมึงโดนกูหรอกเดี๋ยวหี่ล้าวไอ้สัตว์
แฮ่แฮ่
เล็กโดนกูนะเว้ย
โน
มาต่อไปมัดรวม่กันมาเลยจ้า
มาดิไหน
ผูดิผูผู
แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย
โดดโดด
เอากูติดจี้มานไปแล้วเจ๊
มอนไปติดแล้ว
โอ้โห
โหเป๊ปซี่มึงที่ไวๆอ่ะ
ออกมายัง กูสาหลอกเข้าวงแล้วมึงไม่ออกล่ะ อ้าวตายไปแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
รีโทรศัพท์แล้วเหมือนโทรศัพท์จะมรณภาพแล้ว
มึงทำของกูพังคนเดียวไม่พอไอ้เหี้ย
มันเวลา
มาดิมายังไงไอ้อาร์ต
คนใช้
ไอ้อาร์ตอะไรไอ้บอน
ฮะ
ไอ้มอน
ไข่ละน่ะกูยึดใจใหญ่เลยนะ
ใจป่ะมึงตีกูเด็โอ้ยแรงว่ะแรงว่ะไม่เอา
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเร็ววงครับจำวงเร็วหันหน้าเข้าบ้านตลาดเร็วตลาดเร็วเร็ว
ไปไปไปนึง
จำวงเร็วเต้า เต้า เร็ว
นั่นไง
เอาอาร์ตผัก
บอกว่าอย่าพึ่ง
อ้าวโอ้อาขอโทษ
อาร์ต
ไม่ใช่บอกว่าอย่าพึ่ง
ขวาย
ไอ้เหี้ยไล่ตีกูใหญ่
อะไรมาเลยสัตว์
ที่อะไรวะตัวกูยังวิ่งมาอีกเหรอ
เฮลี่แลนด์มาแล้วเป็นไงเนี่ยพี่บิ๊กกูมาแล้ว วิ่งตามพี่บิ๊กกูก่อน บับ
ไอ้ดี
ไอ้หลี
ติดจี้หมด
ไม่เข้า 085
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ อยู่ไหน
หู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 
มามามา นี่ไม่ตีนี่ไม่ตี
เอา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 
มา
มายังมายังมายัง วงเร็ววงเร็ว
เหี้ยกูตีกับมารอยู่
วงดิ
มา
ใครไม่วง
มองไม่เห็น
ไอ้มอนเร็ว
ตีมารอยู่โคตรมัน
มาหลังอ่ะ
ผิดเลยเฮีย
เอาแก้กูดิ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 ต่อแถวแก้ดิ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 
เอาแก้ดิแก้
เอ้ย
แล้วกูแก้ใครวะ
ไม่เรื่องเลยเว้ย
มันมาแล้วเห็นแล้ว
เอาไม่มีใครแก้กูห่วยโอ้พวกมึงแม่งลืมกู
ไปไปไป
ว่ะโอ้กูตายคนเดียวอ่ะ
สัตว์
เหี้ยโทรศัพท์เป็นที่เลยในแชทไม่เด้งแล้วไอ้สัตว์แต่มีเสียงเด้ง
โอ้รอบนี้ไปแล้ว
หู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 เร็ว วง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 
มอนเร็วสิ
อือ
อ้าวเฮียไบร์ทขึ้นมาตี
ตีไปดีกว่าวันนี้
อะไรวะ
ไม่ได้มันตกรอบ
เฮ้ยหนีออกมา
เฮ้ยมา
เตรียมวิ่งแก้แล้วกู
ถอยมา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  วงไว้วงไว้วงไว้วงเร็ว ดูดิ
เออ
อ้าวตีตีตา
เอาติดไป
ไม่เงาเทพ
ไปเดินไปอาร์ตกับหนิงกันเดินเยอะอาร์ตหนิงเดินเยอะวงวงเร็ววงเร็วเร็วดิเร็วดิเร็วดิ
ใครไม่วง
เอา
ใครอะ
sorry
โอ้กูตายเลย
มันไม่ติดอะไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ตายได้ไง
ใครไม่เข้าวงล่ะ
ตายหาย
กูผิดปก
ไอ้เหี้ยติดจี้เลยกู
โอ้ยหมากลับเมืองดีกว่าไม่จีละ
กลับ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 
เป็นที
กลับ
อีกทีที่อะไรกูไปแล้วอะ
ไปไหน
หวย
กลับเมือง
เมือง
กวนจะหิน
แล้วเหรอ เอากลับเมืองงั้นกลับมา
กูตีเองก็ได้วะตีฆ่ากูเหลือห้ารอบ
กูตีเลยวะ
สัตว์ มีเกียนแล้วก็
โอ้ช็อตมานเต้าไม่น่าติดเลยอ่ะ
อีเต้านี่แหละไอ้เหี้ยกูทำหายไปหลายร้อยเลย
โอ้ ผมไม่เห็นว่ากับมากะลามันมานี่ว่าลุ้นอาร์ตอยู่ดูอาร์ตอยู่
ไอ้ทางที่ให้ดูไม่ดูไอ้เหี้ย
<laughs> ก็มันไม่ก็เห็นมันวงจี้กระบี้มันอยู่ข้างหลังไงไม่คิดว่ามันจะมาเร็ว อ้าวแล้วเขาคิวน้อย
ไปไป
ที่เดิม เพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
มาแล้ว
15 เมก มาแล้ว15 เมก มาแล้วไอ้สัตว์เน็ตกู15 เมก
มาตอนจบ
เพิ่งมาตอนหลังวอลนี่แหละพี่อะ
ไปเข้าคิว ใครออกคิวอีกวะ
กู
เอาที่เดิม
มันมีกิวเดอะเบสด้วย
กดดิ
เฮ้ยเต้า
ฮะ
ไม่ได้เลยเอาเสื้อคืนมา
เจ็บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเพิ่ง16เปอร์แล้วอ่ะ